แป๊บหนึ่ง ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง กูเล่นเกมนี้ กินพลังงานถึง เจ็ดสิบห้า วัตต์เลยเหรอ แล้วกูต้องเล่น chapter นี่ใหม่เหรอ Oh my god man โห เดี๋ยวเดี๋ยว คุณดูไว้นะครับ คุณดูไว้นะครับ กินไฟ ตอนนี้กินไฟเท่าไหร่ ตอนนี้กินไฟ สี่สิบห้า วัตต์ เฮียละ หรือต่อจากนี้ผมคงเปิดโมเดล VTuber ไม่ได้ละ ถ้าอย่างนั้น โมเดล VTuber น่าจะกินกราฟิกเยอะมาก แม้จะ medium Shit here we go again เออ นั่นแหละ ผมก็ว่าอยู่ แต่แป๊บนึง เดี๋ยวผมไปจัด green screen ผมกัน สักครู่นะ ใครอยู่บ้างครับ ใครอยู่บ้าง กลับมาไหม น่ะชิบหายกูละ เดี๋ยวนะ ตำแหน่ง ตำแหน่งของกล้อง live stream ยังอยู่ค่ะ ขอบคุณมากครับ ลอยๆแบบนี้เป็นไรปะวะ เออ มันดูแปลกตาไหม โอเค ย้ายไปจอโน้น อ่านคอมเมนต์ดูโปรแกรมไลฟ์ที่จอนี้อ่ะ โอเค หมดปัญหา โอ้ my god มามามา มา ไหนก็เล่นใหม่ละอ่ะ โอเค กูจะ save แม่งทุกที่ ถ้าคอมกูดับอีกรอบนะ โอเค ผมไม่เปิดโมเดล VTuber ละ งั้นนับตั้งแต่นี้ไปผม ไม่เปิดละ ผมกะว่าจะเปิด ทุกครั้งเวลาผมเล่นเกมอะไรที่แบบเป็นเป็นไลฟ์ไลฟ์เพื่อเล่นเกมเป็นหลักอะ่ะ เออ ผมกะว่าจะทำอย่างนั้นเว้ย แต่ แล้วแล้วผมจะเปิดหน้าจริงเฉพาะผมจะ chatting ใช่ไหม ตอนนี้คือ แม่งช่างแม่งละ ไม่เป็นไรค่ะเล่นใหม่ได้นะ คุณดุมนะ ไม่ทิ้งผมนะ โอเคนะ เราจะเล่นจนกว่าเราจะจบหมู่บ้านแล้วค่อยปิด stream โอเคนะ คอม power supply ไม่พอ จริงๆ ผมนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นี่คือไม่พอเว้ย งั้นแสดงว่ารู้เรื่องละว่าผมใช้งานว่าทำไมเอ่อคือคือคอมเครื่องเก่าผมนะแม่ผมด่าแม่ผมด่าหนักเลยว่าเฮ้ยใช้ไฟเยอะจังใช้ไฟอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ย เออโดนโดนแม่ด่าเลยนะผมโดนแม่ด่าเรื่องนี้นี่เลยอะแบบใช้ไฟเยอะมากตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กเอ่อโน้ตบุ๊กไลฟ์อยู่อะเออ <coughs> เชี่ยแม่งรู้เรื่องเลย แล้ว power supply หนึ่งพัน วัตต์นี่แม่งเท่าไหร่วะช่วงเนี้ย ปลา ไป นี่แหละคอนเซปต์ช่อง คอนเทนต์หลักด้วย ไลฟ์เมื่อไหร่ดับเมื่อนั้น โว้ว โว้วโว้ว เย่ เฮ้ยเดี๋ยวหันเรือผิด แค่ไป อืม ใครที่กลับมา แล้วเนี่ยแหละครับหน้าผม โอเคนะ แม่งเอ้ย ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นไง ไกลไกลอะไร หมายถึงหมายถึงที่ผมเล่นนะนะ ก็ ก็ไม่ไกลหรอก แต่เสียเวลาไง หล่อเท่ลากหัวคมๆ มันไม่ใช่ลากหัวคมๆอ่ะผม กูจะกูอยากจะ การ์ดจอ การ์ดจอแม่ง เหี้ย โอเค เอาไว้ผมคอมเทพกว่านี้ power supply พร้อมกว่านี้ก่อน อืม เดี๋ยวผมจะกลับเป็น V โอเค คันย่าถ้าเกิดดูอยู่ เอ่อ ขอบคุณสำหรับโมเดล หรือถ้าเกิดในอนาคตดีไซน์ ดีไซน์มาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวติดต่อมา เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเก็บโมเดลไว้ เดี๋ยวจะเก็บโมเดลไว้
Got some rare things on sale, stranger.
สงสาร โอโอกอดกอดนะขอบคุณมาก ครับ
What are you selling? Is that all? <laughs> Ah, ah, <laughs> thank you. What are you buying? Is <laughs> thank you.
อืม แดกเงินกูสนุกเหลือเกินนะอีสัส ระบายที่พวกข้า แดกเงินกูสนุกเลยนะสัตว์ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ไนท์บอทอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อน พวกนาย พวกนายเอาไว้ก่อน เอ่อ เอ๊ะ ตอนนี้เลยก็ได้วะ ไหนๆก็ มัน มันก็ไอ้นี่ละ คือ คือ คือตรงนี้เราผ่านแล้วไง อืม ฉะนั้น มา